สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ะพี่น้องจ๋า จะทำกับข้าวค่ะ ผักหวานค่ะพี่น้องนี่ ผักหวานพี่โนกเพิ่นเอามาจากเชียงรายอีกแล้วล่ะค่ะ ที่ว่าเพิ่นเอามาตอนกลับบ้านนะคะพี่น้องจ๋า ก็ได้ประมาณ เกือบสิบกว่ามื้อแล้วเนาะอยู่ในตู้เย็นเพิ่นเอามาบักหลายมัดหนึ่งพี่น้องอืมก็เลยไปเอามาสองมัด จะมาผัดน้ำมันหอยค่ะ พี่น้องทำกับข้าวกินก่อน ผัดน้ำมันหอยทำกับข้าวกินเย็นนี้ก่อนค่ะ เอ่อนี่ เพิ่นเฮ็ดผักกูด ผักกูดมื้อเช้านี่พี่น้องเพิ่นทำ เพิ่นผัดใส่หมูว่ะ ผัดใส่หมูใส่หอมใส่อะไรเนี่ยแหละ เยอะแยะเลย แต่ว่าแม่จะผัด ผัดน้ำมันหอยไอ้ผักหวานก่อนค่ะ <laughs> เดี๋ยวมือมืออื่นถามว่ากี่ขั้น ถ้าขยันถ้าไม่ขี้เกียจถ้ามีใครดูสาวๆก็จะไปตลาดแป๊บหนึ่งพี่น้องไปตลาดสดก่อนตลาดปากน้ำ ไปหาซื้อเห็ดฟางเห็ดเอียงมา แกงใส่ผักหวานดีกว่าเนาะผักหวานมีบักหลายหนึ่งแต่วันนี้ผัดน้ำมันหอยก่อน ใส่แค่น้ำมันหอยตัวเดียวก็อร่อยเขาว่านะไปผัดก็เด้อพี่น้อง อ่า แม่จะลุยแล้วนะคะ บ่ใส่พริกเด้อพี่น้องคะ แม่ผัดบ่ใส่พริกเนาะเพราะว่า จะให้สาวๆกินน้ำพี่น้อง จะให้เด็กน้อยกินน้ำ ก็เลยไม่ใส่พริก ใส่แค่นี้แหละ นี่ผักหวาน เฮ็ดเป็นตอนใหญ่ๆยาวๆนี่แหละค่ะพี่น้อง เทลงไปค่ะ เทจวดเทจาดลงไปเลย เออ เห็นบ่พี่น้อง น้ำมันหอยค่ะ ได้หมดแล้วเหรอคะ โอเค เดี๋ยวแม่ไปชาร์จให้ นี่ ง่ายๆค่ะพี่น้องไม่ยากเลย ง่ายๆ ใส่น้ำตาลน้อยนึง แล้วแต่คนมักละ สไตล์ใครสไตล์มัน เอ้ย ผักหวานน้ำมันหอยแม่ อืม หอมน่ากินมากพี่น้อง ค่ะ แบตแม่ยังไม่เต็มเลย อืม อร่อยมาก อืม นี่ แต่แซ่บบ่ค่ะ เสร็จแล้วละเด้อค่ะ บัดนี้ ปิดไฟก่อน ปิดไฟก่อน ผัดน้ำมันหอย ผักหวานผัดน้ำมันหอย <laughs> เสร็จแล้วล่ะค่ะนี่ อืม นี่แหละค่ะ อาหารเย็นแม่ บ่ใส่หมูเด้อพี่น้อง บ่มักใส่หมู ผัดกับมักผัดแบบ ล่าๆแบบนี้แหละ เหมือนผัดผัดบุ้งเหมือนกันนะ ผัดผักบุ้งก็ใส่แต่ผักบุ้งเสียพี่น้อง อือหือ ดึงดึงเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะนี่ค่ะ หน้าตา หน้าตาผักหวาน ผัดน้ำมันหอยของแม่ค่ะพี่น้อง นี่แหละ แม่จะกินแล้วเด้อค่ะ บัดนี้กินข้าวกันนะคะ ข้าวแลงนี่แหละจ้า กินแล้วนะคะ บัดนี้ค่ะ กินแล้วจ้า ต้องใช้สบู่ใช่ไหมคะ อืม พี่เนเน่ล้างมือให้น้องพี่น้อง พากันกินไอติมเลอะล้างมือ อืม อร่อยอยู่นะ อืม อร่อยอยู่ด้วยพี่น้อง
ว่าไอ้ข้าวมันว่าหนัง อาเช็ดมือเดี๋ยวพี่จะได้เช็ดมือให้
อืม
อาเช็ดมือก็จริง
ยอดมันอ่อนๆพี่น้องค่ะ ยอดอ่อนๆนึงกินเบิดก้านเลย
ๆแม่
ค่ะ
เปียก
เพิ่งเปียกเหรอ เมื่อกี้เพิ่นบอกให้ไปเอาผักกูด ผัดผักกูดเพิ่นมากินพี่น้อง เอา อันนี้ผัดผักกูด อืม อร่อยเหมือนกันค่ะ แม่ไม่ได้ตัดเป็นชิ้นน้อยๆเนาะ แม่ใส่เป็นก้านเลยพี่น้อง เพราะว่าเห็นมันอ่อนดี อืมผักหวานแซ่บอ่ะ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วมื้ออื่นต้อง ไปหาเห็ดมาแกงซะละ อืม หาเห็ดมาแกงใส่ผักหวานซะละ อร่อยค่ะ กินแต่ผักแต่หญ้าได้ทุกคาบแบบนี้คือจะพร้อมเนาะพี่น้องเนาะคือจะจอยดีนี่หรอก อืม ยอดอ่อนๆ ร้อนจัง ไม่อยากเปิดพัดลมยันเสียงพัดลมวือวือเข้ามายันไม่ได้ยินเสียงค่ะ กลัวเสียงดัง เสียงจะรบกวนจะเสียคลิปเนาะ ผักหวานแม่อร่อยดี ง่ายๆทำกินง่ายๆวันนี้ หืม
ฝาให้หน่อย
ได้ค่ะมาแม่เปิดให้
ไม่ใช่เปิดฝา
อ้าวเปิดแล้วนี่ <laughs> อ๋อปิดแล้วโอเค
ไม่ใช่ปิดฝา
อ่ะเสร็จแล้วค่ะ
ทำไมถึงหอมจัง
ลองกินดูสิ
มีช้อนแม่หน่อยได้ไหม
กินผักแม่เอาผักอ่อนๆเนี่ย ผักหวาน อร่อยไหม
เพราะว่า
โนว่าไหมคะ
เอา
อืม กัด กัด <laughs>
ว่าสัตว์
ว่าผักอีกเหรอ
รู้สัตว์
อืมอ่ะ เอออ่ะไป อืม อร่อยเหรอ อืม กัด เออ อ่ะอืม
อืม
อ่ะพอแล้วนะพอแล้วนะแม่กินข้าวก่อนนะ ยุงมันเยอะลูกยุงมันเยอะแม่ไม่ได้เปิดพัดลมไง เออแม่เอาไปป้อนแม่แบ่งอะไรให้แล้วแหละ <laughs> สาวๆมากินผัก ผักหวานนะแม่ แม่แบ่งให้แล้วล่ะกินข้าวก่อน อืม อร่อยหลายค่ะอร่อยมาก <laughs> ใส่มือเลยกินผู้เดียวนะ อืม อร่อยอร่อย กินยังกับแซ่บ อืม กินยังกับแซ่บพี่น้องปานนั่นค่ะว่าว่านกลับมาจากหนองคายจะลดความอ้วนพะนะ จะลดได้ปะเนี่ย กินยังกับแซ่บเลย <laughs> กินอะไรก็อร่อยอ่ะ ขนาดกินผักก็ซื้อกับแซ่บ <laughs> จะลดได้ยังไง มันบ่ อืม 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 สองอันนี้เหรออันนี้อร่อยกว่า <laughs> แม่ผัดเองอร่อยกว่า อืมแซ่บมาก <laughs> ห่อนพี่น้อง ซักผ้าสามมือติดกันแล้วพี่น้องเอ้ย มาจากบ้านหนองคายซักผ้าสามมือติดกันแล้ว ผ้าไรครับ มืออื่นอีกซักอีกรอบที่สี่ก็เบิดแล้วล่ะ <laughs> พรุ่งนี้ซักอีกรอบนึงก็หมดละ อืม คุณฮอดแม่ใหญ่สายท้องเด้อยู่หนองคาย <laughs> เวลากินหยังแซ่บๆขึ้นฮอดแม่ใหญ่เด้ ผักหวานแม่ใหญ่กับมักคือกันเด้เด้พี่น้อง อืม เหื่อยหน่อยสดๆอยู่ อืม ใช้มือไปเลย อืม อืม เอาแล้วกวนกันละสาวน้อยไป อืม <laughs> ไปแล้วค่ะพี่น้องคะคลิปนี้แล้วซ้ำนี่ค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ